ครับท่านผู้ชม มื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ ส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผม มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่เฒ่าฝันแม่นเนาะครับผม มาติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภของปู่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับผม งวด 1 สิงหา 2565 เนาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายฟ้าพารวยอีกช่องทางหนึ่งเนาะครับผม เอาเป็นว่าเข้าไปฟังปู่นำกันเลยครับผม
เรียกออก โอ้ย โทรมาหาปู่ โอ้ย ปู่คือตีแบบนี้ ให้ตีเอง เฮาให้ตีเอง
ค่ะ ปู่ให้ตีเอง
เออ
แต่ว่าเฮาน่ะตีบ่ถืกดอก
เออ
บ่แม่นนักสะดำตีเลข แต่ว่านักสะดำซื้อเลข
อัน
ซื้อเลขขอให้บอก
เออ
อันปู่ตีไปเมื่อวานนี่ ผิดว่าตีให้เขาเจ้าไปเมื่อวาน
ค่ะ
แต่มาเมื่อคืนนี่มัน
เป็นไงเมื่อคืนค่ะ
เมื่อคืนนี่มัน โอ้ มันแปลให้คักๆ กันนะ
ฝันดีแม่นบ่ค่ะ เมื่อคืน
แปลคักเลยค่ะ
คักๆ เลย
ก็คือว่ามัน ที่แรกปู่แปลคืนที่ 23 ปู่ฝันมาได้ไปตากผ้า ไปเห็นส่งเก่า
เออ ไปเห็น
ไปเห็นส่งเขาตากอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อยู่ในส่งอันนั้นครับ มีกระเป๋ากางเกง
มีกระเป๋ากางเกง
โอ้ มีกระเป๋าเงิน
เออ
จะมีกระเป๋าเงินอยู่ในกระเป๋านะ
ค่ะ
ค่ะ
ปู่เลยมาตีให้เขาว่า 2882
2882
2992 ปู่ตีให้เขา แต่มันบ่แม่น
มันบ่แม่น
แต่มันบ่แม่น
เอาไหม เอาไหมมันบ่นี่
พอมาฝันเมื่อคืนนี่ ฝันนี่ ถือดาบสองอัน
ฟันเลย
ถือดาบสองอัน
ถือดาบสองอัน
เออ สิไปสู้โจรน่ะ
ถือดาบสองอันจะไปสู้โจร
เออ ปู่ก็เลยแปลว่า 912
912 นะคะ
921
921
แต่ว่าแปลที่แรกอะแปลเป็น 82 82 28 29 92 แปลที่แรกอะนะ แต่ว่า
แต่ว่ามาฝันอีกมื้อคืนมันบ่แม่น
เมื่อคืนนี่มันย้ำอีกว่าฝันว่าเจ้าของได้ดาบยาวไปสิไปสู้ คือบางระจันน่ะนะ
ค่ะ
มัน เอ้า ปู่ก็เลยมาแปลเป็น เอ้า 912 921 ก็นี่
เออ
นะ 91 แต่ไหนเนาะ แต่ว่ามันออก
921
แต่ว่ามันออกไปง่ายๆ นะ
โอ้ย อยากถ่ายหน้าเด้เนาะ
ง่ายๆ นะ ค่ะ มันออก เอามันออกรถปึ๊ก
921
921
912 นี่นะ แต่ก่อนแปลเป็น
82
28
ค่ะ
2992
มาย้ำอีกเทื่อ เมื่อคืนมันบ่แม่น มันตัวนี้
มา 912 คืนนี่มา เขาวิชามาดาบสองอัน
เออ ถือ ดาบสองอันถือเลย
เออ ถือเป็นเฮาก็เป็นผู้เฒ่า
เฮาก็เป็นผู้เฒ่า
912 921
เฒ่าก็เก้าแม่นบ่ค่ะ
นั่นล่ะ
912 เนาะค่ะ ตัวเดียวบ่ปู่
แต่ว่าปู่ก็ อ๋อ มันเรียกออกตัวเดียวเลย
เออ มันออกตัวเดียวเด้
ตัวเดียวแม่นบ่ เน้นๆ เลยแม่นบ่
กับ 12 แน่ นี่ กับ 12 แน่ เออ เออ อันนี้เป็นเลขบนนะ
ค่ะ
เลขบน
ฝันเท่าไหร่ ไอ้เลขล่างนี่บาทเนี่ย เลขล่าง ปู่บ่ให้หลายตัวเลยเนาะ
ค่ะ
ปู่ให้เน้นๆ เลย บ่ให้หลายตัวเด้อค่ะ
เออ แต่
สรุปเลขล่าง เอาโลด
เลขล่างฝันว่าได้ไปขายของเก่า
ได้ไปขาย
เก็บเหล็กเก็บหยัง ถือกระป๋องเอาไปไว้หน้าโรงงาน
ค่ะ
หน้าโรงงาน ไปเขาบังเอิญเด็กน้อยลักไปถิ่มหมด เด็กน้อยลักไปถิ่มหมดอ่ะ
ค่ะ
อันเหล็กที่ปู่เก็บใส่กระป๋องอะนะ
ค่ะ
กะว่ายามเผลอจึงสิลอยออกจากโรงงานเหล็กอะนะ แล้วปู่ตีเขาตีบ่คือหมู่เลย ตีหลายเลย ตีเป็น 71 71 81 ปู่ตีนะเพราะเจ้าของเป็น
ค่ะ
7 เป็น 8 พระเนาะ
ค่ะ
ก็ 71 81 กับ 70 80 หมดเท่านั้น เลขล่าง
เลขล่างมีเท่านั้นสามตัว
เลขล่าง เออ แต่อันนี้ก็จักสิมาล่างมาบนใน 12 นี่ก็ได้ แต่ว่าฝันที่แรกมันเคยมาบนน่ะนะ
ตัวใดอีก
ฝันเท่าไหร่
70
70 80 อ๋อ จะปู่เน้นให้ 81 นะ ปู่เน้นให้ 81 เอา
วงกลม 81
เออ อันนี้ก็ 12 นี่วงกลมนี่
แม่นบ่
เน้นๆ เลยค่ะ ตัวเดียว ทั้งวงกลม ทั้งตัวเดียว
ว่าให้ยังหลายตัวเห็นเนาะ ถือถือเนาะ
เนาะ มันออกตัวเดียวที่
ค่ะ ได้เลข
เพราะว่าปู่อยาก พอดีได้เงินเฮ็ดอันนั้นเนาะ เพราะว่า สท. เพิ่นลงมาเมื่อกี้ เพราะว่าสิได้ไม้ให้มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ตัดวันเสาร์อาทิตย์นะ
ค่ะ
ตัดไม้สิเหลือเฮ็ดอันนี้ แต่ว่าเลยเพิ่นว่าปู่สิเอาดินอีกจักรถบ่ โอ้ย หม่องนั้นมันดินมันพังหมดแล้ว ข้างหน้าหม่องที่ปู่เทปูน เพราะว่าให้แหน่จักรถหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็สิมาใส่แต่กุฏิปู่ก็สิซื้ออิฐบล็อกมานะ ซื้ออิฐบล็อกมาปูนอนตาราง ขึ้นกุฏิบ่ไหวดอก เขายันตก มันตก
ค่ะ
ลงมาเฮ็ดตารางอยู่
สิซื้อหยังก่อค่ะ เบอร์โทรมีบ่
อิฐบล็อก อิฐบล็อก
เบอร์โทรมีบ่ปู่
เบอร์โทร
มีบ่
083 ซื้ออิฐบล็อก
ซื้ออิฐบล็อกเข้าวัด
เออ อิฐบล็อก
เฮ็ดกุฏิ เฮ็ดกุฏิใหม่เนาะครับเนาะ
เฮ็ดกุฏิใหม่
เฮ็ดชั้นล่างอะนะ เฮ็ดชั้นล่างปู
ค่ะ
แล้วก็เฮาก็ 787 9114
ใครอยากเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ ทำบุญนำกันเด้อค่ะ
เออ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเนาะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน สร้างก็จะมีบุญวาสนาขึ้นแล้วค่ะ
สร้างบุญบารมีไว้เนาะ
แม่นค่ะปู่
จะคือว่าพวกเฮานี่เวียนว่ายตายเกิดเลย
แม่น
คนคนหนึ่งเวียนว่ายตายเกิดกองกระดูกเข้าภูเขา
ค่ะ
มึงรู้ภูเขาหน่อยหรือไม่ไงเอาเวียนแต่
สร้างบุญไว้เอาไปก็บ่เบิด
เออ คันเฮาอยู่ในศีลห้านี่ ได้เกิดเป็นมนุษย์
ค่ะ
คันเฮามีความโลภความโกรธความหลงนี่ ตายไปเป็นเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน
แม่นค่ะ
นั่นน่ะ คันเฮามีหิริโอตตัปปะ ตายไปเกิดเป็นเทวดา
ค่ะ
เอ้ย เฮาก็คักปานนี้นะเนาะ
แม่นค่ะ
ปู่ก็บอกคักปานนี้นะ เพราะอันนี้คือคำสอนของพุทธเจ้า
ค่ะ คำสอนของพระพุทธเจ้า
เออ ซื้ออิฐ อิฐบล็อก
ซื้ออิฐ
ประมาณจักบ่พอพันนะ 800-900 ก็พอแล้วนะ เขาช่างเขามาคำนวณนะ
ค่ะ
ขนาดยังบ่มีเงินเลย ให้ช่างมาคำนวณให้ก่อน โอ้ย หน้าใหญ่เลยปู่เนาะ ปู่ก็
มันก็สิมีมาแหละ
เนาะ นั่นน่ะ
ปู่เพิ่นอยากทำบุญ
ทำบุญทำทานซอยปู่เนาะ
แม่นค่ะ ปู่เพิ่นอยากทำบุญ เอฟซีแม่เดือนสกาวก็เยอะ
เอาค่ะท่านผู้ชม
เดือนสกาวเนี่ย ค่ะ เพิ่นซอยหลายเทื่อแล้ว แม่นค่ะ เฮ็ดจังได๋นี่
สำหรับเลขของปู่เฒ่าฝันแม่นเนาะค่ะนะ บนเพิ่นก็ให้ 92 แล้วก็ 21 นะคะ แล้วก็ล่างก็ 71 81 70 80 เพิ่นก็ให้ไปเด่นที่ 81 กับ 81 ล่างเนาะ แล้วก็ 12 บน แต่ว่าไปบนไปล่างได้นะฮะ
ไปบนไปล่าง
เนาะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญนำปู่เนาะค่ะเนาะ ปู่เฒ่าเพิ่นก็สิซื้ออิฐบล็อก อันนี้ก็เบอร์โทร โทรหาปู่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ นะฮะ
อันนั้นก็ยังอยู่ อันที่ว่าเลขที่บัญชีน่ะ เลขที่บัญชีน่ะ ค่ะ ตั้งแต่รุ่นนั้นกัน
ค่ะ
นี่
ครับ แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
ซอยปู่เนาะ
แนวทางปู่เฒ่าฝันแม่นเนาะครับ
บ่ เพราะว่านี่ อันนี้นะที่ ธ.ก.ส. นี่
โอ้
เอาเบิ่งเลขบัญชีปู่นำกันเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้
เพราะว่า
แคปหน้าจอทำบุญนำกันเนาะค่ะพี่น้อง
ปู่บ่ได้หวังหยังแม่น แต่ว่าก็ตายเนาะ พวกเนาะ
ค่ะ
พระสนองทัศนิต
เออ พระสนอง
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ตัวเลขก็งามอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชม
ปู่
ผู้ใดมักตัวใดก็จัดไป ปู่เพิ่นฝัน
มาเบิ่ง
ดีฝันแม่น
เลขปู่นำกันเนาะครับเนาะ
ผู้ใดอยากร่วมซื้ออิฐเนาะ
ตีความฝันให้มาเนาะครับเนาะ ผมก็
ปู่ซอยปู่แน่เนาะ
ค่ะบัญชีเนาะค่ะเนาะ
มี 912 12
ปู่เนาะค่ะเนาะ มื้อแรกมาบ่ตรง
ล่าง 71 81 เนาะครับผม 70 80 ครับผม
แคปหน้าจอไว้นะคะ นี่
ธนาคาร ธ.ก.ส. เนาะ พระสนองทัศนิต
เบอร์ปู่ก็มีแล้วค่ะ
020129167391 โทรหาปู่ได้โดยตรงก็ได้เนาะค่ะเนาะ ใครจะรับ
020
ผู้ใดเฮ็ดเนาะค่ะ
729
ก็บูรณะวัดเล็กๆ เพิ่นนำเนาะค่ะ วัดใหญ่ๆ เพิ่นก็มีหลายแล้วเนาะ ปู่เพิ่นก็อยู่จักองค์ปู่
อยู่ผู้เดียว
ปู่เพิ่นก็อยู่องค์เดียวนะคะท่านผู้ชม
บ่มีกิจนิมนต์
ค่ะ
อยู่แบบโดดๆ เลย
ค่ะ
คือบ้านอันนี้ บ้านนั่น
เพิ่นก็อยาก
บ้านอันที่สุขนี่
เพิ่นก็อยากเฮ็ด
พระเพิ่นมาเมื่อกี้ปู่ย่าเพิ่นมาว่า
อยากสร้าง นะคะเนาะ
อันปู่เจ้าคือบ่ไปอยู่นำซุข่อย ซุข่อย 3 เดือนนี่หมื่นกว่าบาทเด้ คนตายดุบ้าน อันนี้
ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็อยากกัน
เขาเว้ากัน
เฮ็ด อยากสร้างกัน เพิ่นก็อยู่องค์เดียว เพิ่นก็อยากบูรณะบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอา
แคปหน้าจอไว้ครับผม
ให้ท่านผู้ชม
สำหรับคลิปนี้ สายฟ้าพารวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผม ขอบคุณครับ